ค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ทุกคน วันนี้เราจะมาเรียนวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ วันนี้เราจะขึ้นหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 วัตถุรอบตัวเรานะคะสำหรับวันนี้เราจะมารู้ความหมายของวัตถุและวัสดุกันนะคะ ค่ะ การประกอบวัตถุชิ้นใหม่จากชิ้นส่วนย่อยๆนะคะ เราเลยค่ะความหมายของคำว่าวัสดุ วัสดุก็คือสิ่งที่นำมาใช้ทำสิ่งของต่างๆนะคะ ยกตัวอย่างเช่น วัสดุนี้นะคะเป็นไม้ เป็นยาง เป็นกระดาษ เป็นแก้ว เป็นโลหะ เป็นพลาสติก สิ่งเหล่านี้นะคะเราเรียกว่าวัสดุนะคะ ค่ะสำหรับคำว่าวัตถุนะคะ วัตถุก็คือสิ่งของที่ทำมาจากวัสดุนะคะ ชนิดต่างๆประกอบกัน ซึ่งเราสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้นะคะ วัสดุคือสิ่งนี้เป็นสิ่งต่างๆนะคะ แล้วสิ่งต่างๆนี่แหละค่ะเรียกว่าวัสดุ แล้วนำมาประกอบกันนะคะ ประกอบกันเป็นผลิตภัณฑ์นะคะ ผลิตภัณฑ์ถึงจะเรียกว่าวัตถุนะคะ ค่ะ วัตถุแต่ละอย่างทำมาจากชิ้นส่วนย่อยๆหลายชิ้นประกอบกันนะคะ ซึ่งชิ้นส่วนย่อยแต่ละชิ้นอาจมีลักษณะเหมือนกันหรือแตกต่างกันก็ได้ เมื่อนำวัตถุมาแยกชิ้นส่วนย่อยๆแต่ละชิ้นออกจากกันจะสามารถนำชิ้นส่วนย่อยเหล่านั้นกลับมาประกอบกันเป็นวัตถุชิ้นใหม่ได้ และสามารถนำวัตถุชิ้นใหม่ไปใช้ประโยชน์ได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่น วัสดุ เช่น วัสดุมีไม้ มียาง มีกระดาษ มีแก้ว มีโลหะ มีพลาสติก อันนี้เรียกว่าวัสดุนะคะ สมมุติว่าไม้เรานำมาทำเป็นเก้าอี้ เก้าอี้ตัวนี้นะคะ เก้าอี้ตัวนี้คือวัตถุค่ะ เพราะมันเป็นผลิตภัณฑ์แล้วนะคะ เป็นชิ้นส่วนแล้ว เก้าอี้ก็คือทำวัสดุที่ใช้ทำเก้าอี้คือไม้ หรือเอายางนะคะ วัสดุคือยางทำล้อรถ ล้อรถนะคะ ล้อรถที่เป็นผลิตภัณฑ์แล้วนะคะ เรียกว่าวัตถุ ทำมาจากอะไรก็คือทำมาจากวัสดุคือยางนะคะ หรือ ยกตัวอย่างเช่น ประตูนะคะ ประตู ทำมาจากไม้นะคะ อันนี้ประตูคือเรียกว่าวัตถุนะคะ วัสดุที่ใช้ทำคือไม้ ส่วนลูกบิดที่ใช้ทำคือโลหะนะคะ อันนี้นะคะ เรียกว่าประตูเรียกว่าวัตถุ วัสดุที่ใช้ทำคือไม้กับโลหะ แบบนี้นะคะ ค่ะ นักเรียนมาดูนะคะ วันนี้เราจะทำใบงานนะคะ เรื่องวัสดุ วัตถุและวัสดุนะคะ ซึ่งใบงานในวันนี้จะเป็นใบงาน Live Worksheet นะคะ ใบงานออนไลน์ ซึ่งให้นักเรียนเลือกนะคะ เลือกตอบ ว่า ติ๊กถูกนะคะ หน้าคำตอบที่ถูกต้องนะคะ เสื้อเป็น วัสดุหรือวัตถุคะ เสื้อก็คือมันสำเร็จแล้วใช่ไหมคะ เป็นผลิตภัณฑ์ มันจึงเป็นวัตถุใช่ไหมคะ ตัวนี้เป็นอะไรคะ เป็นดินใช่ไหมคะ ดินเหนียว ดินเหนียว เป็นวัสดุใช่ไหมคะ เพราะว่าเรายังไม่นำมาปั้นเป็นรูปร่างต่างๆใช่ไหมคะ หรือรูป ต่อไปรูปเหล็กใช่ไหมคะ เหล็ก เป็นวัตถุหรือวัสดุคะ เรายังไม่ได้นำเหล็กมาทำเป็นผลิตภัณฑ์ เพราะฉะนั้นมันเป็นวัสดุอยู่นะคะ ต่อไป ของที่เราเห็นนะคะ เป็นพวกน้ำยาต่างๆ อันนี้เรียกว่าวัตถุ เพราะมันเป็นผลิตภัณฑ์ไปแล้ว ต่อมาหม้อ หม้อก็คือ มาจากดินเหนียวใช่ไหมคะ ปั้นให้เป็นหม้อ มันเป็นวัตถุไปแล้วนะคะ หรือไม้ ไม้ที่นักเรียนเห็นใช่ไหมคะ เรายังไม่แปรรูปไปทำเป็นบ้าน หรือไปทำเป็นโต๊ะเก้าอี้ใช่ไหมคะ มันยังเป็นวัสดุอยู่ นะคะสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูลงคลิปเสร็จแล้ว นักเรียนก็สามารถทำใบงานออนไลน์ได้เลยนะคะ เต็ม 10 คะแนนค่ะ